สวัสดีครับเราให้ดูพลอย แดงแอฟริกาหลังเบี้ยแดงชมพูนะครับ แดงชมพูก็สวยนะครับไปทำแหวน ทำต่างหูทำ จี้ทำอะไรได้หลายอย่างครับเม็ดนี้ก็แดงดีครับ แดงชมพูเข้าตัวเรือนสวย แดงชมพูแดงอาร์ฟตอนนี้ก็เริ่มหมด ตลาดก็ขาดแคลนเรื่องพลอยวัตถุดิบ ช่วงก่อนจะเยอะนะครับแต่ตอนนี้ ชาวโลกหันมาสนใจสีแดง ครับกันเยอะทางประเทศจีนสหรัฐอเมริกาทางอิหร่านก็ชอบสีแดงนะครับ ตอนแรกบอกไม่สนใจเรื่องพลอย ใหม่ เผาใหม่เผาเก่าตอนนี้ ก็ซื้อกันนะหมด ก้อนก็ขาดนะครับตอนนี้สนใจก็โทร 087-1505601 นะครับอันนี้ก็เป็นก้อนพลอยเก่า ของร้านเจเจมจันนะครับ เอามาทำเป็น เครื่องประดับก็สวยดีครับ สนใจก็โทรคุยได้นะครับ เป็นพลอยแดงที่เขายอมรับตอนนี้ครับทั่วโลกยอมรับ แดงแอฟริกา